สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกคน มื้อนี้ป้าเฒ่าลุงเหิมป้าเทา Channel จะมาเว้าเว้าผู้ไทยนะคะมื้อนี้เฮไปหลายหลายอาทิตย์เกือบครึ่งเดือนบ่ได้อั่นมาตอบคอมเมนต์บ่ได้มาถามไถ่อั่นหมู่ๆนะบ่ได้ลงคลิปพร้อมเป็นหยังบ่ ก็เลยบอกอันในซุมซนนั่นล่ะหากเอ็ดได้เมื่อวันที่เท่าใดวะนะประมาณวันที่ยี่สิบนั่นล่ะโอ้ยดีใจแฮงมันเป็นอันนี้ อันระบบอันพี่แดงเพิ่นน่ะยู YouTube มันแล้วเรา ปรับขึ้นมาปรับขึ้นมาว่าให้ให้ลงรหัสอีเทอหนึ่งว่าซั่นมีความผิดปกติในสองของคุณ ปาก็ลงลงแล้วอ้าวมันบ่แม่นรหัส รหัสอันนั้นน่ะนะรหัสเก่าที่ว่าตั้งไว้นะจดไว้มันหลายอันโพดจักอันใดเป็นอันใดตีกันผสมผสาน ว่าในเฮ็ดบ่เป็นมันว่าไม่ถูกต้องค่ะรหัสของคุณไม่ถูกต้องว่าซั่นเอาเฮ็ดนั่นเลยบัดนี้นะว่าสรุปไปให้เด็กน้อยในแผนกนะเฮ็ดให้เด็กน้อยอันสาวๆอะนะไอทีมันก็เฮ็ดให้ได้ เฮ็ดให้โลด เอามันบ่แม่นอันมันก็บ่ได้เป็นความผิดของเด็กน้อยแล้วครับป้านี่แหละบอกบอกว่าเอออันรหัสนี้รหัสนี้ก็จดให้ละลูกหลานเขาเบิ่งอะนะเขาก็เฮ็ดให้ ว่าแล้วมันก็บอกมันรหัสคุณเปลี่ยนมาแล้วอันเมื่อเดือนที่แล้วว่าซั่นเดือนที่แล้วก็มีป๊อปขึ้นมาว่าเฮ็ดอัน อันว่ามีความผิดปกติอะนะป้าก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เลยไปลืมบัดนี้นะลืมลืมจดอะนะไปเอารหัสเก่ามาบ่เลย น้องก็ลงให้โอ้ลงให้มัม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 ก็คือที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 นะ จนอันพี่พี่ Google แล้วเหรอว่า อัน มันมันมันหลายโพดความถี่อะนะว่าซั่นอีกสี่สิบแปดชั่วโมงค่อยมาลงใหม่ว่าซั่น สี่สิบแปดชั่วโมงก็มาเฮ็ดก็ยังบ่ได้เด็กน้อยเขาว่าเอ้าหนูกู้ได้อยู่นะว่าซั่นกู้ Google พุ่นน่ะนะ กู้ Google Chrome อะ กู้ได้อยู่นะเอ้าคือบ่ได้ว่าซั่นเป็นน้ำจะปลานั่นแหละว่าซั่น ไปลงรหัสว่าซั่นให้จดไว้บัดนี้นะเออจดไว้มันหลายโพด จำบ่ได้มันเป็นอันนี้ที่แรกนะแบบซื้อโทรศัพท์ถือถือโทรศัพท์ไปเฮ็ดหยังบ่เป็น อันบ่ได้นะให้น้องอยู่เลยอัน พี่ขายนะแล้วเราตั้งอันนั้นให้ ตั้งอัน Gmail ให้ Gmail ให้ก็เลยบอกว่าจดให้แน่เด้อจดให้ป้าได้เด้อว่าซั่นพอดีไปกับลูกสาวลูกสาวคนโตนะวันนี้เราจักสมัครหยังเป็นสมัคร Google Google หลักว่าซั่นอันเป็นซื้อลูกสาวบัดนี้นะมันเรามี Gmail สองอันสองอันของป้าพร้อมแล้วก็ของลูกลูกสาวพร้อมอยู่ในเครื่องเนี่ย วันนี้เรา ไปศูนย์บัดนี้อันหมดหาที่พึ่งอันไอทีอยู่ในโรงพยาบาลก็บ่กล้าไปให้เขาเจ้างานเขาเจ้าหลายระบบ ระบบไอทีก็เลยเด็กน้อยก็เลยว่าป้าไปศูนย์เลยว่าซั่นอยู่เซ็นทรัลปิ่นนี่ว่าซั่น ไปเลยไปเลยว่าซั่นก็ไปไปตรงที่ไปซื้อโทรศัพท์มาเบอร์ศูนย์มันนะ อันเป็นป้าใสของทู่เนาะ อันบริษัทเจ้าหน้าที่เขาละเว้า อ่ ไปที่ service เลยค่ะว่าซั่น service อันของป้าเป็นซัมซุงอันนี้ก็ขายยี่ห้อมาให้แน่ <laughs> เอาเอาเอาขายยี่ห้อมาให้เลยเด้อพี่ซัมซุงอันว่านี่เลยก็เลยถามเขาว่ามีค่าใช้จ่ายเจ้าหน้าที่ที่เขาขายนะเขาก็เลยว่าไปตรงอัน service นะหลังการขายมีนะคะซัมซุงนะ service หลังการขายก็เลยไป ก็เลยถามว่ามีค่าใช้จ่ายอยู่บ่จ้าว่าตอนนั้นมันบ่มีเงินได้เนาะอ๋อเงินก็ยังบ่ได้เอาไปให้ค่าทุกค่าเทอมลูกหมดแล้วเก่งตับแล้วนี่ว่าบ่บ่มีเขาบริการตลอดป้าเอ้ยว่าซั่นเราไปไปศูนย์บริการซัมซุงบ่นะ ก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่า <laughs> เพราะว่าเพิ่นไปผู้เดียวอันนั่งรถอันนั้นนั่งรถโรงพยาบาลไปเพื่อสิไปส่งคนไข้อะนะไปเป็นรถไฟฟ้าแล้วก็มันสิแล่นจากหน้าโรงพยาบาลเฮาแล้วก็ไป โรงพยาบาลศิริราชแล้วก็ไปที่เซ็นทรัลปิ่นแล้วก็เพิ่นก็จอดนะสามสิบนาทีก็ ถ้ามีคนไข้อะนะคนไข้เขาเจ้าสิไปต่อรถต่อเลยอยู่ตรงใดเขาเจ้าก็ไปลงหันอะนะหรือว่า พวกพนักงานเฮานี่นะไปติดต่อไปเลยก็ไปหันไปนั่งรถฟรีว่าซั่นเนาะ บ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายป้าก็เอาแบบนี้ได้สมัยนี้นะย่างแน่จักหน่อยแล้วก็ นั่งรถฟรีเอา บาทนี้ มันผู้ใดมาอีกแล้วอันนี้ก็ภาษา Channel ได้นะ <laughs> ภาษา Channel พอได้เราไปแล้วอันน้องอันน้องเจ้าหน้าที่ service แล้วเหรอว่าโอ้ยพี่ว่าซั่นของพี่น่ะ Gmail พี่น่ะ มันไม่ใช่นั่นนะของจริงๆเขาน่ะของลูกสาวพี่นั่นแหละเป็นตัวหลักว่าซั่น เป็นตัวหลักอันก็คือคือน้องในแผนกว่าอะไรว่าอันของป้าน่ะไปเป็น <laughs> ไปเป็นอันที่เราก็เรามาแหว่กับเจ้าว่าซั่นโอ้ยแม่นอีหลีว่าซั่น <laughs> มันแม่นอีหลีนะของของของลูกสาวน่ะเป็นตัวหลักว่าซั่น <laughs> อันนี้กับน้องอีกคนหนึ่งเฮ็ดอันฝากส่งนำเลยนะคะภาษา Channel ลูกหลานอยู่ในแผนกนี่แหละสอนกันทำมาหากิน แนะนำเอ็ดไปเพื่อนเพื่อนปิดอันนั้นน่ะนะ อันเกษียณหรือว่าอันคลิปปังก็พอเดี๋ยวออกมาเจ้า หลายหลายคนอยู่โซนน้องก็เฮ็ดนะป้านี่ละโซนน้องก็เฮ็ด เฮ็ดแต่ดีก็อยู่ซื่อๆอันเบิ่งโทรศัพท์นั้นเฮ็ดไปเลยอยู่เอาลงคลิปไปเลยแล้วก็แนะนำเขาเจ้านะตามที่ตัวเองประสบการณ์ตัวเองมาลองผิดลองถูกก็ไปหาสองอาจารย์เสกสรรพร้อม อาจารย์เสกสรรไปหาแม่ตุ้มแล้วก็อันคุณคุณน้อยอะนะ คุณน้อยคิกเช่นน่ะอันนั้นก็ พวกก็แนะนำมาแล้วก็มีมีหมู่อีกผู้หนึ่งจะได้อัน ฮักแพงอันนั้นกันตลอดเป็นเป็นหมู่ใน Facebook พร้อมอืม หมอลำสิริพรกับหมอลำสมบูรณ์อันนี้ก็โอ้ยขยันทั้งผัวทั้งเมียเฮ็ดทั้งคู่ตอนไลฟ์สดนั่นน่ะหนังเป็นเดี๋ยวอ่านได้นะเดี๋ยวอยู่นานอันเพื่ออัน อันนั้นเพื่อก่อนนะคู่เพิ่น อันมันเป็นแทงแทงหานหานคู่เพิ่นน่ะนะไหว้คู่อันเขาเจ้าหมอหมอลำก่อนเขาจะสิมีนั่นน่ะล่ะหมอลำ เขาจะมีคู่บาอาจารย์ วายแล้วก็นั่งอ่านอยู่หันละเบอตอนป้าไลฟ์สดแล้วกับป้าก็ เอาสลีมิลินเนี่ยเราอุ้มน้ำหอมจนนั้นน้องอยู่พะมิวอยู่พะมิวอยู่ อยู่ต่างประเทศนะอยู่ อยู่ญี่ปุ่นมาป้า โอ๊ยก็โตเป็นสาวโตขึ้นแล้วนะตอนนั้นหนูยังเห็นว่าฉันยังจำได้ป้าไลฟ์สดนะเอาน้องมานั่งอุ้มด้วยว่าฉัน เออนั่นแหละเวอร์แกนี่แหละว่าพื้นแนะนำหมู่พวกแม่นั่นแหละอันขอโทษนะคะที่ว่าไม่ได้กล่าวถึงงานสองอื่นนะนะสองอื่นก็มีมีหลายสองที่เป็นหมู่กันจำกัน วันนี้เราไปเขาเจ้าเราว่ามันอันป้าอัน ก็อีกอีกสี่สิบแปดชั่วโมงเขาก็เอ็ดให้นะสี่สิบแปดชั่วโมงเดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีเด้อว่าซั่นน้องอันคุณมินคุณมินอยู่อัน service ของซัมซุงอันอ่าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าอะนะแล้วก็ดีดีนะ อันป้าก็เลยถามว่ามันสิได้อยู่บ่หนูคุณมินได้ได้นะโอ้ต้องได้อยู่แล้วหนูเก่งอยู่แล้วช่วยป้าหน่อยว่า พ่อไป แล้วก็นัดวันอังคารหนูมาขึ้นเข้างานสิบเอ็ดโมงนะคะป้าวันอังคารวันอังคารมาผัดยุดพอดีจังหวะนั้นยุดพอดีก็เลยบอกว่าวันอังคารไปดิ ผัดมีน้องอีกคนนึงทักมาว่าป้าเท่าว่าจะ ขึ้นเวรให้หนูหน่อยว่าสันวันที่ยี่สิบอ่ะว่าสันวันที่ยี่สิบสุกี้นี่นะ อันญาติเสียว่าสันลุงเสียว่าสันโอ๊ยอยู่ได้ฮอดสิบห้านาฬิกาเด้อลาเด้อว่าสันฮอดสามทุ่มอยู่บ่ได้ว่าสันสิไปธุระว่าสัน ก็เจ้ารู้ว่าธุระพี่เหรอว่าสัน เอาโทรศัพท์ไป ไปซ่อมบ่ได้มันไปซ่อมดอกไปเข้าอันนั้นใหม่ว่าซั่น อันกูกู กูระบบคืนว่าซั่น Google ว่าซั่นเขาแล้วพอเดี๋ยวโหเออจ้าจ้าก็ซั่นก็บ่เป็นสักบ่เป็นหยังดอกจ้าว่าซั่นเออขึ้นได้แค่สามบ่ายสามว่าซั่น นั่นนี่ระบบหมู่ก็ทักมาได้บ่เลยเนาะมันเป็นหยังป้าว่าซั่นเป็นโทรศัพท์เป็นหยังมันมาเว้าสู่ฟังได้เลยว่าซั่นก็แบบนี้ระบบบ้านนี้ละจดไว้ว่าซั่นจดอันน้องอันคุณมิ้นนั่นซัมซุงแล้วก็เขียนวันที่ให้ผมอันอันรหัสเปลี่ยนวันที่ <laughs> ตอนนั้นวันที่สิบหกเนาะไปหาเราสิบหกเดือนหกนี่แหละวันนี้แล้วเราเขียนวันที่ก็จนจำรหัสป้าไว้หนูจำรู้สึกว่าจำได้นะหนูเขียนวันที่ให้ป้าว่าซั่นก็มาเปิดในสมุดน้อยมาเลยว่า <laughs> โอ้แม่นอีหลีว่าขอบคุณหลายๆเดินออกมาแบบสบายใจพอมาก็โอ้ยมีแหงได้พบปะผู้คนต่อเนื่องกันขอบคุณนะคะที่ รับชมลุงเหิมป้าเฒ่าเว้าผู้ไทยภาคนี้ก็สาเหตุที่ว่าหายไปเกือบครึ่งเดือนเนาะขึ้นหอนหมู่ <laughs> มันคนมันเคยเฮ็ดน่ะนะบ่ได้เฮ็ดโดนลงแล้วเราเว้าได้หรือยังอ่ะเธอ <laughs> ได้แล้วได้แล้วว่าซั่นเออว่าซั่นได้มาแล้วก็ไม่หลับไม่นอนนะแต่โอ้ยนอนอยู่เป็นเวลาอยู่จ้ะว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะเด้อกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งคนได้กริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเฒ่าในการทำคลิปต่อไปนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะมาเว้าผู้ไทยนะคะนะคะมาเว้าผู้ไทยให้ฟังนะคะเว้าแล้วก็ลิ้นพันกันเลยเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย